สวัสดีค่ะ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอาอินกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะอาอินเองก็จะมาผสมกงล้อขั้นเจ็ดนะคะ ซึ่งเป็นขั้นสุดท้ายของฟังก์ชันวิญญาณปราณกันนะ แต่เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละขั้นพลังเพิ่มเท่าไหร่เอ่ย อ๋อออกแนวแหลกๆว่ะ อ่ะตัวนี้นะคะ วันนี้นะพี่อาอินจะมาผสมให้ดูกันนะคะ ตอนนี้อาอินใส่อยู่ขั้นหกนะคะอ่าตัวนี้นะ เลือดก็จะเพิ่มค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ defense ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่เดี๋ยวอาอินจะ ลองถอดใส่ให้ดูก่อน แต่ไม่มีขั้นหนึ่งให้ลองด้วยเพราะว่าอาอินผสมหมดแล้ว หมดตัว หมดตูด หมดทุกอย่าง หมดจริงๆ ไม่เหลืออะไรเลย ก็เดี๋ยวลองถอดเปลี่ยนให้ดูก่อนนะคะ เนาะตอนใส่ขั้นห้านะ พลังก็จะอยู่ที่ เท่าไหร่อ่ะหนึ่งหมื่นเก้าพัน สามร้อยสามสิบ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบนะ ถ้าเกิดว่าใส่ขั้นห้า เดี๋ยวเรามาลองดูนะว่าเราใส่ ขั้นหกแล้วพลังเท่าไหร่ พลังเพิ่มขึ้นมาอีก เท่าไหร่อ่ะร้อยหกสิบสี่ล้าน เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน อยากมีตัวถอดให้ดูอ่ะ แต่ก็ไม่มีอ่ะ เป็นหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เฮ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่ร้อย เก้าสิบเจ็ด ล้านนะจ๊ะ ก็จากเดิมนะก็ขึ้นมาหนึ่งร้อยหกสิบสี่ล้านนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเลื่อนขั้นให้เพื่อนๆดูนะ ว่าจะขึ้นมาอีกเท่าไหร่ ไม่รู้พลังอันแท้จริงของมันเลยอะ่ะ มันมันถอดออกไม่ได้ ก็ถ้าอัพดาวขึ้นมาอีกก็เพิ่มมาอีกเท่าไหร่อ่ะ จากหนึ่งหมื่น จากเท่าไหร่นะ จากหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านนะคะ ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งหมื่น เก้าพันห้าร้อยสิบห้าล้าน เพิ่มขึ้นมาก็ประมาณสิบแปดล้านนะ อ่ะ แต่เดี๋ยวทีนี้เราจะ มาผสมนะ แล้วก็ แล้วก็ลองใส่ดูนะว่าเท่าไหร่ มันถอดออกมาไม่ได้เด้อเพื่อนๆเด้อ ฉะนั้นเราก็เลยต้องกดเลื่อนขั้นเลย ฉะนั้นเราจะไม่มีทางรู้เลยว่าโดยรวมแล้วพลังอันแท้จริงของมันเท่าไหร่ เพราะว่าอินไม่มีไม่มีอุปกรณ์ให้ถอด แต่เดี๋ยวลองดูก่อน มีใครออนเปล่าวะ ขอยืมสักชิ้นหนึ่ง โอ้ ไม่มีใครออน โอเคจบ อ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็มาลองดูกันนะคะว่าพลังเราจะขึ้นเท่าไหร่นะ ก็สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นนะเลือดนะคะ เป็นเอ่อสามล้านหกแสนนะ defense เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสามพัน นะ แล้วก็เป็น skill ลด damage skill นะคะ จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สิบสอง สิบแปดจุดสาม ลบ สิบแปดจุดสาม นะ ลบ สิบสองจุดสอง เพิ่มขึ้นมาตั้ง หกสิบเอ็ด เอ้ย หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรากดกันเลย เพิ่มขึ้นมาอีก ร้อยหกสิบ ประมาณ ร้อยหกสิบสี่ ล้าน แล้วก็ตีบวกเพิ่มได้อีก เพิ่มน้อยกว่าที่คิดเนาะ แต่ก็โอเคได้อยู่ แต่คิดว่าน่าจะเพิ่มเยอะอยู่นะ เพราะว่าจากขั้นห้า จากขั้นห้าขึ้นมา ขึ้นมาเป็นขั้นหกก็ร้อยหกสิบสี่ล้าน แล้วก็จากเพิ่มดาวขึ้นมาก็เพิ่มอีกร้อยหกสิบสี่ล้าน ก็จะเป็นอยู่ที่เท่าไหร่อะ ร้อยหกสิบสี่ คูณสอง สามร้อยยี่สิบแปดล้านบวก บวกตอนเพิ่มดาวอีก สิบแปด ล้านเท่ากับ สามร้อยสี่สิบหก ล้าน ก็บวกเพิ่มขึ้นไปอีก ตีบวกเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านนะคะ เพื่อนๆ การทำขั้นเจ็ดเนาะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่บอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูก่อนนะ ตอนนี้แบบว่าก็ขั้นเจ็ดเริ่มวิงวิงกันแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนสู้ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ